ข่าวด่วน TC Thailand กลับมาจัดส่งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เริ่มเที่ยวบินแรกวันที่ 25 มิถุนายน จำนวน 40 คนด้วยกัน เป็นอันว่าสิ้นสุดการรอคอย และก็สิ้นสุดทางด่วนแล้วนะครับ ใครจะไปทำงานเกษตรที่อิสราเอลต้องผ่านโครงการ TC Thailand เท่านั้น และงานก่อสร้างยังไม่มีการเปิดรับนะครับ มีการหลอกลวงกันสูงมาก ระวังถูกหลอกลวงกันด้วย ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่ TC Thailand ได้โพสต์เลยนะครับ เพราะวันนี้นะครับได้ประกาศให้คนนะครับที่มีรายชื่อเข้ากลุ่มเดินทาง ในวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ในสายการบิน LR LY 084 ผู้ที่มีรายชื่อนะครับ ก็ต้องสแกน QR Code และก็กรอกข้อมูลตามวิธีการขอเข้ากลุ่มที่เจ้าหน้าที่ทำรูปอธิบายไว้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับห้ามแรงงานใส่ชื่อเล่น แล้วก็กรอกข้อมูลเข้ากลุ่มที่ผิดจะไม่ได้รับการอนุมัติให้เข้ากลุ่มนะครับ และเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่โพสต์ไว้ชัดเจนนะครับ ว่าห้ามนำรูปที่ทางเจ้าหน้าที่ประกาศรายชื่อหมายเลขลำดับคิวนะครับ แล้วก็ QR Code แล้วก็เงื่อนไขในการเข้ากลุ่มนะครับ เขาไม่อนุญาตให้สื่อใดๆนะครับ เอารูปไปใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทางช่อง Lungnoi จะไม่มีรูปมาให้พวกเราดูนะ เราไปดูในเพจ TC Thailand นะครับ ผมเอาข่าวมาแจ้งให้สำหรับคนนะครับที่รอคอยนะครับ ข่าวสารการบินให้ทุกคนได้รับทราบกัน โอเค ก็เป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับคนที่รอคอยไปทำงานที่อิสราเอลโดยเฉพาะผู้สมัครรุ่นที่ 17 ที่เป็นผู้ถูกเลื่อนบินนะครับ มาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ เรารอคอยกันมานานมากนะครับ 7-8 เดือนเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่มีการจัดส่งตามเป้าหมายที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เที่ยวบินนี้คงไม่ใช่เที่ยวบินเดียวนะครับ เดี๋ยวมีเที่ยวบินออกมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้านะครับ จะมีเที่ยวบินออกมาแบบรัวๆเลย เพราะตอนนี้ต้องเร่งจัดส่งแล้วนะครับ เป้าหมายเขามีกำหนดไว้ชัดเจน อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเป็นทางการก็คือ 5,000 คนแน่ๆนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่การเร่งจัดส่งว่าจะดำเนินการได้รวดเร็วขนาดไหน เพราะจริงๆเป้าหมายที่ท่านรัฐมนตรีแจ้งไว้ก็คือ 10,000 คนนะครับ ก็เรามาเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ละกันนะครับ เพราะว่าเขาต้องทำงานหนักมาก บางทีเสาร์อาทิตย์ก็ไม่น่าจะได้หยุดนะ แล้วก็สิ้นสุดทางด่วนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ใครอย่าไปหลงเชื่ออีกนะว่า สามารถสมัครไปทำงานที่อิสราเอลได้โดยไม่สมัครผ่านโครงการ TC Thailand นะครับไม่ว่าหน้าอินหน้าพรมนะครับเป็นบุคคลเป็นอะไรล่ามจริงล่ามปลอมหรือแม้กระทั่งเป็นคนที่บอกว่าดีลตรงกับนายจ้างได้อย่าไปหลงเชื่อเลยนะอันนี้ของจริงแน่นอนแล้วเขาเริ่มจัดส่งแล้วนะครับระวังถูกหลอกให้เสียเงินด้วยพูดถึงถูกหลอกนะครับงานก่อสร้างนะครับตอนนี้ระบาดมากเลยนะก็ต้องบอกว่าคนที่มาประกาศรับสมัครงานก่อสร้างเป็นการเปิดรับสมัครที่ผิดกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับผมไม่บอกนะว่าเป็นมิจฉาชีพไหมเพราะว่าความผิดมันยังไม่เกิดนะครับยังไม่ได้มีการหลอกลวงกันแต่สิ่งที่เขาทำแล้วเอาไปประกาศเนี่ยบอกได้เลยว่าผิดกฎหมายแรงงานแน่นอนเพราะว่าคนที่จะเปิดรับสมัครได้จะต้องเป็นคนที่ได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางานซึ่งต้องมาในรูปแบบบริษัทจัดหางานเท่านั้นนะครับ ใจจริงอ่ะผมไม่อยากให้เชื่อหรอกเพราะว่าหากมีการเปิดรับสมัครเนี่ยกรมเขาก็จะมีการประกาศอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งเป็นบริษัทเอกชนเขาก็จะมีหน้าประกาศหนังสือที่ได้รับอนุญาตให้รับสมัครคนหางานอยู่เพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยว่าคุณต้องตรวจสอบคนที่รับสมัครให้ดีๆถามเขาว่าเป็นบริษัทจัดหางานไหนนะครับชื่ออะไรแล้วคุณก็เอาไปเช็คกับกรมการจัดหางานก่อนว่ามันเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมคุณต้องโทรไปเบอร์โทรอย่างเป็นทางการนะเพราะหลายมิจฉาชีพหลายคนที่หลอกลวงเราเนี่ยเขาจะอ้างชื่อบริษัทก็ได้ดังนั้น ผมอยากให้ทุกคนระวังในจุดนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่างานก่อสร้างนะหากมีงานที่เขาเปิดรับสมัครแล้วกรมนะครับประกาศเป็นหนังสือ ให้รับสมัครอนุญาตให้รับสมัครคนหางานได้เดี๋ยวผมเอามาประชาสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงดังนั้นตอนนี้นะครับให้อยู่เฉยๆก่อนเพราะว่าถ้าคุณดิ้นรนไปนะคุณมีแต่เสียเงินนะครับอันตรายมากและตอนนี้กรมเขาเปิดส่งอย่างเป็นทางการเขาไม่ได้ระงับเหมือนช่วงก่อนนะ ดังนั้นการทำงานของเจ้าหน้าที่จะเข้มข้นขึ้นนะครับเท่าที่ผมได้ทราบข้อมูลตอนนี้นะครับที่สนามบินมีการนะครับเข้าไประงับการเดินทางของแรงงานที่ไปทำงานอิสราเอลบางคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณได้วีซ่าการทำงานคุณต้องไปแจ้งกรมการจัดหางานก่อนนะหากคุณไม่แจ้งนะครับคุณอาจจะถูกระงับการเดินทางได้แล้วคุณก็ต้องมาเสียค่าตั๋วเครื่องบินใหม่นะครับถ้าคุณมีวีซ่ามีสัญญาจ้างคุณไม่ต้องกลัวครับคุณเดินไปที่กรมการจัดหางานได้เลยนะครับไปขออนุญาตอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วถูกต้องแล้วคุณก็สมัครเป็นสมาชิกกองทุนซะเมื่อคุณสมัครสมาชิกคุณก็รู้อยู่เนาะในรอบที่แล้วเราได้เท่าไหร่ 15,000 บาทใช่ไหมครับการสมัครสมาชิกกองทุนแค่400 บาทคุณได้เงินตั้ง 15,000 บาทเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วนะครับหากเราไม่ได้ใช้ก็ดีไปถูกไหมครับก็ให้คนอื่นเขาได้ใช้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะเชื่อในสิ่งที่ช่อง Lungnoi บอกนะไม่อยากให้ใครถูกหลอกอีกแล้วนะ โอเคก็ถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ดีที่สุดในรอบ 7-8 เดือนเลยนะก็หวังว่าเดี๋ยวจะมีเที่ยวบินออกมารัวๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เขาด้วยเขาต้องทำงานหนักมากนะครับแล้วก็ช่อง Lungnoi เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับหวังว่าจะมีเที่ยวบินรอบใหม่แล้วก็คนที่รอสัมภาษณ์อยู่ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันมีออกมาแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับได้ไปทำงานที่อิสราเอลอย่างที่ใจหวังไว้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ